ยาสีฟันเนี่ยมักจะผสมสารเคมีต่างๆ ตัว เอส แอล เอส นี่ก็จะเป็นสารเพิ่มฟอง ไตรโคซานนี่จะเป็นพวกสารฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ส่วนพาราเบนนี่จะเป็นสารกันเสีย ก็เป็นสารก่อมะเร็งอย่างหนึ่ง
Bling ไม่มีสามตัวนี้
ไม่มีเลยค่ะปลอดภัยไร้สารเคมี
ทำ
ตัวนี้จะมีทั้งสารที่ช่วยเรื่องฟันขาวด้วยจะเป็นสารธรรมชาติช่วยให้เหงือกแข็งแรง ไม่มีเลือดออก ลดการเสียวฟัน แล้วก็จะมีฟลูออไรด์ด้วย จริงๆไม่จำเป็นต้องมีฟองเลยค่ะ ไม่มีความจำเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดฟัน หรือว่าไม่มีประโยชน์ใดๆต่อร่างกายเลย
แปรงฟันต้องบ้วนปากต้องมีน้ำหรือเปล่า
ค่ะ น้ำนิดนึงเคาะน้ำออก แล้วก็เอายาสีฟันใส่ แล้วก็แปรงได้เลยโดยที่เราไม่ต้องบ้วนปาก เพื่อที่ลดฟองเพื่อให้ตัวฟลูออไรด์เนี่ยเคลือบอยู่ที่ฟัน
ฮะ
เสร็จแล้วก็แค่บ้วนทิ้ง บางท่านเนี่ยไม่บ้วนน้ำตามเลยด้วยซ้ำ
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ Kongstory ครับวันนี้ครับมาพบกับเรื่องราวของฟันขาวในอุดมคติกันนะครับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะฮะอาจทำให้ทุกคนไม่สบายใจหรือไปหาหมอฟันได้ลำบากขึ้นนะครับและหลายคนก็อยากจะมีฟันขาวอยากจะมีเหงือกชมพูอยากจะมีปากที่ไม่สีคล้ำอยากที่จะบอกว่าไม่แพ้อะไรคือคำตอบของวันนี้ครับก็คือยาสีฟันอันหนึ่งฮะที่คุณหมอเขาทุ่มเทคิดและวิจัยขึ้นมานะครับไปพบกับคุณหมอกันนะครับคุณหมอสวัสดีนะครับ วันนี้ครับไขข้อข้องใจเกี่ยวกับฟันอย่างแน่นอนฮะถ้าเราอยากมีฟันขาวมีเหงือกชมพูที่สวยแล้วก็ไม่แพ้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญได้ความรู้เรื่องการแปรงฟันด้วยคุณหมอออฟสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ขอให้ความรู้นะครับวันนี้ว่าด้วยเรื่องของฟันล้วนๆเลยนะฟันขาวแล้วเราจะสวยและหล่อใช่ไหม
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่เราฟันขาวเนี่ยจะทำให้เรามีความมั่นใจแสดงว่าทั้งเหงือกและฟันของเราเนี่ยมีสุขภาพดี
ครับ
ถ้าฟันเหลืองหรือว่าเหงือกคล้ำเนี่ยก็คนที่เห็นก็จะรู้ว่าเราเนี่ยสุขภาพไม่ดีละค่ะ
อ๋อวันนี้เรามาให้ความรู้เนอะก็ต้องถามก่อนคุณหมอออมเป็นคุณหมออะไรครับ
ค่ะ เป็น anti aging นะคะเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ
ครับ
ก็คือการดูแลสุขภาพ ก็คือเป็นวิชาแพทย์ทางเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารเคมีในร่างกาย
ครับ
เรื่องทำให้เราชะลอวัย การใช้ชีวิต เรื่องวิตามินต่างๆค่ะ
ครับ อันนี้กลับมาที่ความฝันของใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าอยากจะดูดีขึ้นเพราะว่าเราอาจจะสูบบุหรี่อาจจะทานชาอาจจะกินกาแฟทำให้ฟันเราไม่ขาวฟันขาวมันดีกว่ายังไงครับ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าฟันขาวเนี่ยคนที่เราเห็นฟันขาวก็จะรู้แล้วว่าเราเนี่ยสุขภาพดีดูแลตัวเอง คนที่เข้ามาก็จะรู้สึกอยากรู้จักอยากเข้ามาชิดใกล้ใช่ไหมคะ ก็จริงๆแล้วปัญหาสุขภาพฟันของคนทั่วไปนะจะมีเรื่องเหงือกอักเสบเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วการที่สองจะเป็นเรื่องฟันผุ เหงือกอักเสบเนี่ยก็จะมีปัญหาเกิดจากที่เรามีหินปูนต่างๆทำให้เหงือกอักเสบทำให้มีเลือดออก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีการใช้ยาสีฟันที่ดี แล้วก็มีการแปรงฟันที่ถูกวิธีก็จะลดปัญหาของเหงือกได้ ก็คือยาสีฟันที่ช่วยกำจัดคราบหินปูนก็จะช่วยลดเหงือกอักเสบ แล้วก็ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ก็จะช่วยเรื่องลดฟันผุก็จะช่วยลดปัญหาของการที่เราจะต้องไปเจอหมอฟันได้นะคะ
อ๋อเหมือนกับว่าเหงือกอักเสบนี่เป็นปัญหา หนักๆของหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีแบคทีเรียมีกลิ่นปากด้วย
มีกลิ่น อ๋อกลิ่นปากนี่จากเหงือกอักเสบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราควรจะต้องไปหาหมอฟันขูดหินปูนทุกหกเดือนแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงนี้ยังขูดไม่ได้ก็ต้องดูแลฟันให้ดีที่สุดอย่าให้มีเหงือกอักเสบอย่าให้สุขภาพในช่องปากของเรามีปัญหาและฟันขาวเชิงอุดมคติในระดับโลกนี่เป็นไงครับเหมือนกันทั้งโลกไหมหรือเฉพาะประเทศไทยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เหมือนกันทั้งโลกเลยนะคะว่าทุกประเทศก็ชอบคนฟันขาวหมดนะคะ
ครับ
คงไม่มีประเทศไหนชอบคนฟันเหลือง
เออ อ๋อแม้แต่ฝรั่งที่ตัวขาวๆและอาบแดดเขาก็ยังมีวัฒนธรรมฟันขาวกันเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากจะมีฟันขาวต้องทำยังไงครับโดยปกติ
โดยปกติเนี่ยฟันขาวเนี่ยก็นอกจากง่ายๆก็คือเรื่องยาสีฟันใช่ไหมคะ การทานอาหารชีวิตประจำวัน อย่างเช่นคนปกติที่ดื่มชาหรือกาแฟก็จะมีคราบเนี่ยติดฟันก็ทำให้เกิดฟันเหลืองได
ครั้บ
การแปรงฟันจริงก็สำคัญทั้งเรื่องยาสีฟัน แล้วก็เรื่องเทคนิคการแปรงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ยาสีฟันที่ไม่ดีเนี่ยหรือว่าเทคนิคการแปรงไม่ดีก็ทำให้มีหินปูนหรือว่าทำให้คราบฟันเนี่ยไม่หลุดออกค่ะ
ผมเห็นอยากฟันขาวอ่ะต้องไปยิงเลเซอร์แพงแพงแล้วมันก็กลัวจะเจ็บด้วย
ใช่ อันนั้นก็คือไปทำให้ฟันขาวค่ะ ก็คือต้องดูเป็นรายๆไปเพราะว่าการทำให้ฟันขาวมันจะเป็นด้วยเลเซอร์
ครับ
หรือว่าการใช้ตัวยากัดเนี่ยจะทำให้สารเคลือบฟันที่เรียกว่า enamel เนี่ยหลุดลอกออก ก็จะทำให้เกิดการเสียวฟันได้นะคะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าโดยวิธีการอื่นที่ไม่ใช่ยาสีฟันเช่นไปยิงเลเซอร์หรือเอาให้ฟันขาวโดยใช้สารเคมี่
ค่ะ ใช
อาจนำพามาซึ่งการเสียวฟัน
ใช่ แล้วก็ไม่ยั่งยืนด้วยนะคะ ก็คือแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นใหม่ใช่ค่ะ
เหรอ แต่ได้ยินว่ามียาสีฟันของคุณหมอ Bling เนี่ยคือนั่นหมายความว่านอกจากฟันขาวแล้วทำให้ไม่เสียวฟันเหงือกชมพูลดการเสียวฟันด้วยลดการฟันผุด้วยจริงหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ จริงค่ะ ก็คือเนื่องจากว่ายาสีฟันเนี่ยณปัจจุบันมักจะผสมสารเคมีต่างๆ อันที่หนึ่งเนี่ยพวก เอส แอล เอส ก็คือสารเพิ่มฟอง ก็ทำให้เกิดฟองเยอะ บางท่านเนี่ยใช้แล้วก็ชอบ นึกว่าใช้ฟองเยอะแล้วจะสะอาดจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็นสารที่เพิ่มการแพ้ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเคยสังเกตว่าเวลาแปรงฟันแล้วมีปากลอกบ้าง รู้สึกแบบข้างในเยื่อบุช่องปากลอก แล้วนอกจากนั้นพอแพ้เยอะๆก็ทำให้ปากดำอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดจากพวกสารเคมีที่ผสมอยู่ในยาสีฟันต่างๆค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วคือที่ฟันเราไม่ขาวเหงือกเราอาจจะมีสีคล้ำ
ใช่
ริมฝีปากคล้ำ
ค่ะ
หรือเสียวฟันเพราะว่าจริงๆแล้วยาสีฟันบางชนิดของเรามีสารเคมีมีสารเคมีทำให้เกิดการแพ้การแพ้ทำให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็จริงๆแล้วหมอตั้งใจผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เองก่อนนะคะ เพราะว่าตอนแรกตั้งต้นเนี่ยเพราะว่าเคยเป็นมะเร็งมาก่อน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องดูแลเรื่องสุขภาพให้มากหน่อย ก็คือแพ้ง่าย หลังจากที่ได้พวก chemotherapy มาเนี่ยก็ต้องมาดูแล้วว่าเราจะใช้สารไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันครีมสบู่คือต้องเลือกหมดแล้ว เพราะว่าจะแพ้ง่ายมาก ยาสีฟันทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ ก็ต้องไปอ่านดูว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็จะมีพวกสารเคมีนู่นนี่เยอะแยะ พอหมอใช้แล้วมันก็ปากลอกบ้างปากแห้งผื่นขึ้นค่ะ
ครับ
ก็เลยต้องพยายามดูสูตรแล้วก็ผลิตขึ้นมาเพื่อที่ให้มันปลอดภัยไร้สารเคมีก็คือจะไม่มี เอส แอล เอส ไม่มีไตรโคซานแล้วก็ไม่มีพาราเบนค่ะ
ไอ้สามตัวที่ว่านะครับเอส
ค่ะ
แอล เอสไลโปซาน
ค่ะ ไตรโคซานค่ะ
ไลโคซานและ
<laughs> แล้วก็พาราเบนค่ะ
พาราเบนมันคืออะไรครับสามตัวนี้ครับ
ค่ะ ตัว เอส แอล เอส นี่ก็จะเป็นสารเพิ่มฟองนะคะ ก็คือจะเป็นสารเพิ่มฟองที่ใส่ในพวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นสบู่อาบน้ำบ้างน้ำยาถูพื้นก็มีน้ำยาล้างจานก็มีนะคะแล้วก็ไตรโคซานนี่จะเป็นพวกสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียจะช่วยเรื่องระงับกลิ่นปากไม่ให้มีแบคทีเรียในปากช่วยเรื่องกลิ่นปากได้
ครับ
แต่ก็จะเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่ง ส่วนพาราเบนนี่จะเป็นสารกันเสีย ก็เป็นสารก่อมะเร็งอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ
Bling ไม่มีสามตัวนี้
ไม่มีเลยค่ะ
ครับงั้นจริงๆแล้วอ่ะนอกจากว่าฟันเราจะขาวเหงือกแล้วก็ไม่ดำคล้ำปากไม่ชมพูแล้วก็ไม่แพ้แล้วอ่ะมันจะเหมือนยาสีฟันปกติไหมมันทำให้ฟันเราไม่มีกลิ่นปากมันทำให้เราปกติเหมือนยาสีฟันไหมครับ
ค่ะ ช่วยได้มากเลยค่ะ ก็คือจริงๆเนี่ยอันเนี้ยตั้งใจเพราะว่าปกติยาสีฟันที่ไม่มีสารเคมีเนี่ยมันมักจะใช้แล้วจะรู้สึกไม่ค่อยสะอาดกลิ่นก็ไม่ค่อยสดชื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็คือจะมีทั้งสารที่ช่วยเรื่องฟันขาวด้วยจะเป็นสารธรรมชาติที่ช่วยเหมือนขัดพวกคราบหินปูนต่างๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีคราบหินปูนแล้วก็จะช่วยให้เหงือกเนี่ยแข็งแรงไม่มีเลือดออก ก็จะลดการเสียวฟัน แล้วก็จะมีฟลูออไรด์ด้วยฟลูออไรด์เนี่ยทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่ามันจะช่วยเรื่องป้องกันฟันผุ
ไหนๆเจอคุณหมอทั้งทีนะครับจะได้ไขข้อข้องใจเรื่องการแปรงฟันนะฮะสิ่งที่เราทำวันละ สองถึงสาม ครั้งนะฮะจริงๆยาสีฟันเนี่ยควรมีฟองไหม
ค่ะ จริงๆไม่จำเป็นต้องมีฟองเลยค่ะ อย่างที่บอกว่ายาสีฟันเนี่ยเวลาที่มีฟองเยอะๆมันเกิดจากการที่เราใส่ เอส แอล เอส ซึ่งเป็นสารเพิ่มฟอง ไม่มีความจำเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดฟัน หรือว่าไม่มีประโยชน์ใดๆต่อร่างกายเลย
ยาสีฟันไม่มีฟองก็ได้
ใช่ไม่ต้องมีฟองเลยค่ะ
ใครอยากชอบฟองก็มีฟองแต่ฟองจะมาพร้อม เอส แอล เอส
ใช
นะฮะหรื่อใครไม่อยาก
ซึ่งจะทำให้เกิดการแพ้
อ้าวแต่มันรู้สึกว่าถ้ามันไม่มีฟองอะคุณหมอมันรู้สึกว่ามันไม่สะอาดสดชื่นนะครับ
ค่ะ สะอาดค่ะ ต้องลองใช้ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสะอาดสดชื่นเนี่ยก็คืออย่างยาสีฟันเนี้ยใช้แล้วเนื่องจากว่ามันจะช่วยขัดพวกคราบหินปูนเราจะรู้สึกสะอาดมากอยู่แล้ว แล้วก็จะมี peppermint oil ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นจะมีความหอมสดชื่นแบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
อ๋ออาจเป็นความรู้สึกแล้วกันมีฟองไม่มีฟองข้อต่อมานะฮะแปรงฟันต้องบ้วนปากต้องมีน้ำหรือเปล่า
ค่ะ ก็จริงๆ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยทราบ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำ
ครับ
จริงๆ ก็จะมีคนไข้ถามบ่อยๆ ว่าเนี่ยใช้กับการแปรงแห้งได้หรือเปล่า คือการแปรงแห้งเนี่ยไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่า
อ่าคำนี้นะครับ แปรงแห้งนะฮะแปรงสีฟันแบบแห้งเคยได้ยินหรือเปล่าเหมือนข้าวต้มแห้งเปล่า
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยปกติเรามักจะบ้วนปากก่อนหรือว่าเอาแปรงสีฟันที่ใส่ยาสีฟันลงไปจุ่มน้ำแล้วก็ค่อยแปรงใช่ไหมคะ
อ่าปกติอย่างเงี้ยทุกวันตอนเช้าอยู่แล้วเราก็กวกกวกกวกแล้วคนแล้วก็อย่างนี้อ่าอันนี้แปรงปกติ
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆเราวิจัยมาใหม่ว่าเนี่ยแต่ย้ำก่อนนะคะว่าการแปรงแห้งเนี่ยจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อใช้กับยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ผสมเท่านั้น เพราะว่าประเด็นหลักเขาคือต้องการให้มีฟลูออไรด์เนี่ยเคลือบที่ฟันเพื่อป้องกันฟันผุก็คืออาจจะน้ำนิดนึงเคาะน้ำออก แล้วก็เอายาสีฟันใส่ใช่ไหมคะ แล้วก็แปรงได้เลยโดยที่เราไม่ต้องบ้วนปากหรือว่าไม่ต้องเอาไปแกว่งอะไรก่อน เพื่อที่ลดฟองถึงได้บอกจริงๆฟองเนี่ยไม่จำเป็นเลยของเราไม่มีฟองแล้วก็คือเพื่อให้ฟองน้อย
ฮะ
แล้วก็เพื่อให้ตัวฟลูออไรด์เนี่ยเคลือบอยู่ที่ฟันค่ะเสร็จแล้วเนี่ยพอแปรงเสร็จแล้วก็แค่
อ๋อ
บ้วนทิ้งบางท่านเนี่ยไม่บ้วนน้ำตามเลยด้วยซ้ำแต่เราก็แล้วแต่ recommend ว่าบ้วนน้ำไม่เกินประมาณ หนึ่งถึงสอง จิบก็พอแล้วค่ะ
สิ่งที่ได้นอกจากฟันมีฟลูออไรด์เคลือบแข็งแรงแล้วด้วยประหยัดน้ำด้วย
อือหือ <laughs> ใช่เหมาะเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ
<laughs> แล้ว Bling อันนี้แปรงแห้งได้ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีฟลูออไรด์อยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีฟองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทำได้ค่ะ
อ๋อนี่อาจจะเป็นวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องอีกหนึ่งวิธีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ แล้วก็หลังแปรงฟันเนี่ยแนะนำว่าไม่ให้ดื่มน้ำหรือว่าทานอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ฟลูออไรด์เนี่ยเคลือบฟันก่อน
อ๋อหมายความว่าแปรงเสร็จอย่าเพิ่งทานข้าว
ใช่ค่ะไม่งั้นฟลูออไรด์มันก็จะหลุดไป
อย่าเพิ่งทานกาแฟ การมีฟลูออไรด์อยู่ที่ฟันเคลือบไว้นานๆมันทำให้เกิดอะไรอะครับ
ป้องกันฟันผุค่ะ
สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เด็กใช้ได้ไหม
เด็กใช้ได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีสารเคมี แต่ว่าจะมี peppermint oil ถ้าเด็กที่ชอบทานมิ้นท์อะไรอยู่แล้วสามารถใช้ได้ค่ะ
ผู้ใหญ่ใช้ได้ไหม
ผู้ใหญ่ใช้ได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
<laughs> อยากจะมีสุขภาพฟันที่ดีขาวไม่มี
ปากชมพู ปากไม่คล้ำ
อ่า
แล้วก็ปลอดภัยไร้สารเคมี
อ่าถ้าอย่างนี้ต้องเสียตังค์กี่บาทครับบลิง
ค่ะ สองร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ ตอนนี้ สอง หลอด สองร้อยแปดสิบห้า บาท
สองร้อยแปดสิบห้าบาทนะฮะตอนนี้ซื้อหนึ่งหลอดแถมหนึ่งหลอดสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะฮะแตกต่างจากยาสีฟันที่อยู่ในท้องตลาดนะครับเพราะมันมีราคาตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยจนถึงหลายๆร้อยอะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆ ส่วนผสมของยาสีฟันเนี่ยก็แตกต่างกัน พวกที่ราคาถูกหน่อยก็อาจจะมีสารที่ราคาถูก อย่างเช่นพวกสารเพิ่มฟอง อันนี้จะราคาถูกหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะราคาถูกได้
ครับ
แต่ว่าอันที่เป็นเหมือนพวกไร้สารเคมีขึ้นมาก็ต้องใช้ตัวอื่นที่มีราคาสูงขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยให้เรื่องฟันขาวด้วย แล้วก็มีสาร antioxidant ที่ช่วยในเรื่องสุขภาพของเหงือก ก็เลยทำให้มีราคาสูงขึ้น แล้วก็คุณภาพดีขึ้น ไร้สารเคมีค่ะ
ครับราคาไม่สำคัญเท่าความคุ้มค่าคุ้มไหมครับ
ถ้าเกิดเทียบกับสุขภาพที่ได้นี่ถือว่าถูกมากนะคะ
ครับใช้ได้นานขนาดไหนครับ
นานมากเลยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นการแปรงแห้งเนี่ยก็คือใช้ไม่ต้องเยอะเลย ก็จะใช้หนึ่งหลอดใช้ได้ถึงสองเดือนค่ะ
หนึ่งหลอดใช้ได้สองเดือนต่อหนึ่งคนก็นี่คือความรู้แล้วกันนะที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาสีฟันอาจจะเป็นความเข้าใจของเราก็คือว่ายาสีฟันมีทั้งมีฟองและไม่มีฟอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีฟลูออไรด์และไม่มีฟลูออไรด์มีทั้งแปรงแห้งแล้วก็แปรงไม่แห้งแต่สำคัญที่สุดก็คือว่าพวกเราเองมีฟันเพียงแค่ชุดเดียวจนถึงตายเพราะฉะนั้นดูแลมันไว้ให้ดีที่สุดนะฮะภายใต้สิ่งที่เสริมบุคลิกภาพเราแปรงสีฟันอื่นทำได้หรือเปล่าไม่รู้แต่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Bling ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ค่ะ
อ่าและนี่คือธุรกิจนะฮะจากคุณหมอที่เกิดขึ้นจริงยาสีฟันที่ทำให้บุคลิกภาพดีและฟันมีสุขภาพที่ดีครับ